คุณผู้ชมครับขยับมาดูเหตุการณ์นี้ครับตำรวจเนี่ยติดตามไปบุกจับกุมตัวชาย3คน ชาย3คนนี้เนี่ยเขาอ้างตัวว่าเขาเป็นตำรวจกองปราบ แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ทหารกอรมนด้วยนะครับ โดยชาย3คนที่เขาอ้างตัวว่าเป็นตำรวจเป็นทหารเนี่ยนะครับ ปรากฏว่ามีหมายค้นเอาหมายค้นปลอมเนี่ยไปบุกบ้านผู้เสียหายไปขู่กรรโชกทรัพย์แล้วก็เรียกทรัพย์สินไปกว่า3ล้านบาทด้วยกัน หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นก็มีการแจ้งความกันที่สถานีตำรวจแล้วก็ติดตามแกะรอยจนกระทั่งจับกุมตัวได้นะครับ นี่กล้องวงจรปิดภายในบ้านพักของผู้เสียหายครับคุณผู้ชมครับจับภาพชาย3คนนี้ ชาย3คนนี้สังเกตไหมครับใส่ชุดสีดำปิดบังใบหน้าอำพรางเข้ามา
ค่ะ อืม
มาถึงที่หน้าบ้านเนี่ยอ้างตัวบอกว่า เป็นเจ้าหน้าที่จากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในหรือกอรมน
ค่ะ
เนี่ยมาพร้อมกับตำรวจกองปราบปรามและนี่คือหมายค้น แสดงหมายค้นด้วยครับ
ค่ะ
แสดงหมายค้นด้วยนะครับบอกขอเข้าไปตรวจค้นภายในบ้านของผู้เสียหาย อ้างบอกว่าผู้เสียหายเนี่ยได้กระทำความผิดฐานยักยอกก่อนที่จะมีการขู่กรรโชกเงินจากผู้เสียหายไป3 ล้าน 1 แสนบาท พอได้เงินไปครับคุณผู้ชมครับ3 ล้าน 1 แสนบาทได้เงินไปทั้ง3คน เดินทางกลับทันทีครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมา โอ้โหมากันเนี่ยดูเครื่องแต่งกายมาครบชุด
อืม
เอกสารที่บอกว่าเป็นหมายค้นก็มีมา
ค่ะ
ทั้งหมดนี่ปลอมหมดนะฮะ เอกสารก็ปลอม
โอ้
อา
หมายค้นก็ปลอม
ครับ
ค่ะ
เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายก็ปลอม มาอ้างทั้งหมดนะครับ แต่ด้วยความตกใจกลัวของผู้เสียหาย จากนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุผู้เสียหายก็เข้าไปแจ้งความที่สน.หัวหมากตำรวจไปแกะรอยติดตามจนสุดท้ายติดตามได้ทั้ง3ครับคุมตัวไปค้นที่พักเนี่ยไปพบมีทองรูปพรรณ มีสร้อยข้อมือมีแหวนทองทั้งหมดนี้น้ำหนักรวมกันเนี่ยหลายบาทเลยนะครับ รวมไปถึงยังมีชุดเสื้อผ้าที่ใช้ในการแอบอ้าง นี่ฮะ อุปกรณ์ต่างๆของกลางก็ยังมีอยู่ นอกจากเสื้อผ้าแล้วคุณผู้ชมครับมีกระเป๋าที่ติดเครื่องหมายติดตรากอรมน มีสัญลักษณ์ของกองทัพบกด้วยฮะ
ค่ะครบเลยอะ
นี่ฮะปลอมทั้งหมดเลย
โอ้
คือแนบเนียน เลียนแบบเสมือนเลยฮะ
อืม
ผู้ต้องหาทั้ง3คนเขารับสารภาพอย่างนี้ครับเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยขับรถมาที่บ้านของผู้เสียหายนะมาแล้วก็แสดงหมายค้นปลอมที่เขาเตรียมมาเนี่ยเพื่อจะขอเข้าบ้านก่อนที่จะไปขู่กรรโชกทรัพย์แต่ไม่ได้มีอาวุธครับ ไม่ได้ใช้อาวุธและสาเหตุที่ผู้เสียหายเขายอมเนี่ยเพราะว่าขณะนั้น ภรรยาเขาและลูกเขา
ค่ะ
อายุ6 ขวบและ9 ขวบและก็แม่บ้านอีกคนอยู่ในบ้านด้วย
ครับ
ผู้เสียหายผู้เป็นพ่อ ผู้นำครอบครัวเนี่ยเขาก็กังวลว่า จะเกิดความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้น
อืม
เขาก็เลยยอมฮะกลัวว่าคนในบ้านจะถูกทำร้ายก็เลยยอมให้เงินไป3
ค่ะ
ล้าน
โห
หลังจากให้เงินไปเสร็จ3คนนี้เนี่ยกลับไปก็ไปแจ้งความไว้ทันที เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาร่วมกันกรรโชกทรัพย์และก็ร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นพร้อมกับประสานกองปราบขยายผลนะครับ
ค่ะ
ว่ามีผู้เสียหายคนอื่นๆที่ถูกข่มขู่กรรโชกทรัพย์ในลักษณะแบบนี้ด้วยหรือไม่ เนี่ยฮะ
อืม
เข้าไปแบบนี้เจ้าของบ้านก็กังวลกลัวเรื่องของความปลอดภัยก็ต้องยอม
ค่ะ เออ ต้องยอมแหละกลัวนั่นไงอืม
จ่ายเพื่อเอาชีวิตไว้ก่อน ทั้งตัวเองและคนในครอบครัว
คือ มาพร้อมหมายค้นไงพอหมาย
ครับ
ค่ะ
ค้นมาดูรายละเอียดโอ้โหมันก็เป็นอย่างนั้นจริงแต่ไม่รู้ว่าหมายจริงหมายปลอมอันเนี้ยโอ้ลำบากเหมือนกัน
แบบนี้เป็นอันตรายกับประชาชนมากนะคะแบบนี้น่ากลัวมากเลยเพราะเราไม่มีทางรู้ว่าเขาจะทำร้ายเราหรือเปล่าด้วยอะนะคะ
ใช่ใช่